สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยน ผีชวนฮา เรื่องราวของแกบบี้ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของทราวิส ลูกชายเพียงคนเดียวของเธอครับ ทั้งคู่ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่บ้านหลังนี้กลับเต็มไปด้วยวิญญาณร้ายมากมายครับ แกบบี้จึงต้องว่าจ้างทีมงานมากมาย เพื่อจะมาขับไล่ผีออกจากบ้านหลังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณ บาทหลวง อาจารย์สอนวิทยาศาสตร์ และคนทรงเจ้าที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ครับ โดยทุกคนนั้นต้องร่วมหัวจมท้าย เพื่อจะตามหาคำตอบให้ได้ครับว่า เหล่าวิญญาณในคฤหาสน์หลังนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หลังจากความสำเร็จของแฟรนไชส์ Pirates of the Caribbean และก็ภาพยนตร์ผจญภัยเรื่อง Jungle Cruise สตูดิโออย่าง Disney นะครับ ได้ทำการต่อยอดการนำเครื่องเล่นในสวนสนุกของพวกเขา มาสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยการ reboot ภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion หรือเรียกง่ายๆครับว่ามันเป็นการจับเอาบ้านผีสิงในสวนสนุกมาเล่าเป็นภาพยนตร์นั่นเองครับ ซึ่งว่ากันตามตรงแล้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยสัมผัสกับเครื่องเล่นเหล่านั้นเลยครับ โดยคำวิจารณ์ของภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion จากสื่อต่างประเทศ ก็ล้วนจะชมเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า ตัวหนังสามารถถอดแบบและก็ตีความบ้านผีสิงในสวนสนุกของดิสนีย์ออกมาได้ดีครับ นอกจากนี้มันยังเต็มไปด้วย Easter egg ที่มาจากเครื่องเล่นต้นฉบับอีกด้วย น่าเสียดายนะครับที่ผู้ชมส่วนใหญ่ในบ้านเรานั้น น่าจะเข้าไม่ถึงเซอร์ไพรส์เหล่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตาม Haunted Mansion ก็ยังคงสามารถมอบความบันเทิงที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวได้อยู่ดีครับ ภาพรวมของภาพยนตร์นั้น Haunted Mansion สามารถรับชมได้อย่างสนุกเพลิดเพลินนะครับ เนื้อหาหลักของภาพยนตร์ก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือว่าปริศนาที่มันยากเกินไปครับ แม้จะมีจุดตั้งต้นมาจากบ้านผีสิง แต่ในแง่ของความสยองขวัญนนั้นก็ไม่ได้ถูกขับเน้นอย่างสุดโต่งนะครับ ในทางกลับกัน มันเป็นความสยองที่มีเพื่อยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมันสร้างมาจากเครื่องเล่นบ้านผีสิงเท่านั้นเองครับ ไม่ได้น่ากลัวหรือว่าขนลุกจนผู้ชมเนี่ยต้องนอนไม่หลับแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันตัวหนังเนี่ยก็เลือกจะเพิ่มรสชาติของความแฟนตาซี และการสร้างเสียงหัวเราะลงไปด้วยนะครับ ซึ่งส่วนผสมดังกล่าวก็สามารถเข้ากันได้ดีทีเดียว หลายต่อหลายโมเมนต์นั้นผู้ชมเนี่ยต้องสะดุ้งไปกับการ jump scare ตามสไตล์ของภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะครับ แต่มันก็เป็นการสะดุ้งที่มันตามมาด้วยเสียงหัวเราะในทันทีครับ ผมยอมรับตามตรงนะครับว่าทันทีที่ได้เห็นรายชื่อของนักแสดง และก็ได้รับชมตัวอย่างของภาพยนตร์แล้วเนี่ย ผมเองรู้สึกกังวลกับการออกแบบคาแรคเตอร์ของภาพยนตร์อยู่พอสมควรครับ แต่พอได้รับชมภาพยนตร์ฉบับเต็มแล้ว Haunted Mansion นั้นสามารถทำได้ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะครับ เคมีของแต่ละตัวละครนั้นสามารถรับส่งกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ในขณะที่แต่ละตัวละครก็สามารถสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองได้สำเร็จนะครับ และแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์แนวเบาสมอง แต่แก่นกลางของภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion นั้น มันพูดถึงความโศกเศร้าและการสูญเสีย ทุกตัวละครที่ดูร่าเริงสดใสและคอยสร้างเสียงหัวเราะบนหน้าจอให้กับผู้ชมนั้น ล้วนแต่ต้องแบกรับอะไรบางอย่างเอาไว้เบื้องหลังแทบทุกคนครับ ดังนั้นเมื่อเรามองจากโครงสร้างของภาพยนตร์แล้วนะครับโดยความที่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ตัวละครทุกคนนั้นต้องอยู่รวมตัวกัน ผสมรวมกับเงื่อนไขแต่ละอย่างที่ตัวละครต้องแบกรับจากอดีตของตัวเองเนี่ยทำให้พวกเขาดูจะมีสถานะเป็นครอบครัวจำลอง ที่คอยจะเติมเต็มส่วนที่ขาดของกันและกัน และร่วมมือกันฟันฝ่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นภายในบ้านของพวกเขาครับ ในแง่ของงานสร้างนั้นก็สามารถทำออกมาได้ดีตามมาตรฐาน โดยภาพยนตร์นั้นสามารถใช้องค์ประกอบของความเป็นบ้านผีสิงได้อย่างคุ้มค่า ไล่มาตั้งแต่การออกแบบผีและก็วิญญาณร้ายมากมายครับ ด้วยการใช้ทั้ง CG และก็เอฟเฟกต์ทำมือ ผสมผสานกันไปอย่างลงตัวนะครับ ในแง่ของการออกแบบนั้น ตัวหนังเนี่ยสามารถหาสมดุลที่ดีระหว่างความน่ากลัว และก็ความตลกขบขันของวิญญาณร้ายแต่ละตัวได้สำเร็จครับ โดยข้อดีของการที่หนังเนี่ยวางตัวเป็นภาพยนตร์แฟนตาซีเต็มรูปแบบก็คือ ในบางฉากที่งาน CG นั้นดูไม่แนบเนียนหรือว่าดูสมจริงมากนัก ผู้ชมเนี่ยก็สามารถจะมองข้ามไปได้ จากรากฐานของความเป็นแฟนตาซีของภาพยนตร์นั่นเองครับ นอกจากวิญญาณร้ายภายในบ้านแล้ว แต่คฤหาสน์หลังนี้เนี่ยก็ยังมีความลึกลับบางอย่าง ที่มันสามารถแหกกฎฟิสิกส์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยก็ถูกนำมาใช้เป็นอุปสรรคให้กับเหล่าตัวละครต้องปีนป่ายข้ามไปให้ได้ นอกจากนี้บรรยากาศโดยรวมของภาพยนตร์นั้น ยังดูมีความพิศวงงงงวย และก็ดูเหนือจริงในระดับหนึ่งอีกด้วยครับ แม้ว่าจะทำได้ดีในหลายภาคส่วนนะครับ แต่ถึงกระนั้นภาพยนตร์เองเนี่ยก็ยังมีปัญหาให้เห็นอยู่บ้าง โดยเฉพาะกับการประคับประคอง แล้วก็ร้อยเรียงความต่อเนื่องทางอารมณ์ระหว่างแต่ละฉากครับ พูดง่ายๆก็คือ ตัวหนังเนี่ยมีการเปลี่ยนโทนบ่อยเกินไป โดยเฉพาะใน part ดราม่าของเรื่อง ที่หากมองเฉพาะฉากดราม่าเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็นับว่าเป็นฉากดราม่าที่ดีมากๆนะครับ แต่เมื่อมันมาอยู่ในภาพยนตร์ที่ทั้งเรื่องเนี่ยมีแต่เสียงหัวเราะและก็ความแฟนตาซีเต็มไปหมด จึงทำให้ฉากดราม่าของเรื่องนั้น กลายเป็นความผิดที่ผิดทางเกินไป และในขณะที่ผู้ชมกำลังจะเข้าถึงความรู้สึกของตัวละครได้ มันก็ถูกกระชากด้วยเสียงหัวเราะ จากวิญญาณร้ายที่บินว่อนอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ครับ เมื่อ part ดราม่าเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ตัวละครบางคนของภาพยนตร์ซึ่งมีสารตั้งต้นที่น่าสนใจเนี่ยก็กลับกลายมาเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งในการเล่าเรื่องเท่านั้น นอกจากนี้หลายต่อหลายฉากของภาพยนตร์ก็ไม่สามารถมอบน้ำหนักให้กับแต่ละตัวละครได้อย่างทั่วถึงครับ โดยเฉพาะกับตัวละครอย่างแกบบี้ซึ่งเป็นตัวต้นเรื่องของเหตุการณ์ทั้งหมดในภาพยนตร์เลยนะครับ แต่ผู้ชมนั้นกลับแทบไม่ได้รู้จักเธอมากเท่าที่ควรเลยครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion เป็นภาพยนตร์ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเหมือนกับเครื่องเล่นในสวนสนุกครับกับการเป็นภาพยนตร์แฟนตาซีสู่สำเร็จที่มอบการเดินทางอันสนุกสนานให้กับผู้ชมที่ตีตั๋วก้าวเข้ามาสู่โรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับพร้อมกับสอดแทรกมุมมองต่อความโศกเศร้าและก็การก้าวข้ามความสูญเสียได้อย่างน่าสนใจนะครับแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าทุกอย่างของภาพยนตร์นั้นดูขาดความสดใหม่มันจึงเป็นเพียงแค่ความเพลิดเพลินที่จบแล้วก็จบกันไม่ได้พิเศษหรือว่าดูน่าจดจำเท่าที่ควรครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเอาชนะความโศกเศร้าด้วยการปล่อยวาง ภาพยนตร์เล่าประเด็นของตัวเองผ่านตัวละครอย่างเบนผู้สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับความสูญเสียนั้นเปลี่ยนให้เขาเนี่ยกลายเป็นอีกคนหนึ่งอย่างสิ้นเชิงนะครับจากนักวิทยาศาสตร์ที่มีแนวความคิดที่น่าสนใจกลายมาเป็นไกด์ทัวร์บ้านผีสิงตามรอยภรรยาเนื่องจากเขาเนี่ยเชื่อลึกๆนะครับว่าเขาอาจจะได้พบเจอกับภรรยาอีกสักครั้งในบ้านผีสิงที่เธอเนี่ยเคยพาลูกทัวร์ไปเยี่ยมเยียนนั่นเองครับ นอกจากนี้เขายังใช้ความรู้ด้านฟิสิกส์ของตัวเองในการผลิตกล้องและก็เลนส์ชนิดพิเศษขึ้นมาครับเพื่อหวังว่าหากวันหนึ่งภรรยาของเขาปรากฏตัวขึ้นในฐานะวิญญาณตัวหนึ่งเขาจะมีโอกาสได้เห็นเธอผ่านกล้องตัวนี้นั่นเองครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อสิ่งที่เบนหวังและก็ตั้งใจเอาไว้นั้นไม่เกิดขึ้นความหวังของเขาจึงเปลี่ยนมาเป็นความโกรธครับเขาเลือกจะทำร้ายตัวเองด้วยการดื่มอย่างหนักและก็ไม่เชื่ออีกต่อไปครับว่าผีนั้นมีจริงครับ แต่ในทางกลับกันเบนเองก็ไม่สามารถเดินออกจากสิ่งที่เขาทำอยู่ได้เพราะว่าลึกๆแล้วเขาเองก็ไม่สามารถปล่อยวางจากความสูญเสียและความเจ็บปวดที่อยู่ภายในตัวของเขาได้นั่นเองครับ ตัวหนังขยายประเด็นดังกล่าวให้มันเด่นชัดมากขึ้นโดยการพาผู้ชมไปพบกับตัวละครอย่างแกบบี้และก็ทราวิสคู่แม่ลูกที่ครอบครัวต้องแตกสลายเมื่อพวกเขาเนี่ยสูญเสียทั้งสามีและก็พ่อไปในเวลาเดียวกันนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าแก่นกลางที่ยึดโยงตัวละครทุกคนเข้าหากันก็คือความโศกเศร้าจากความสูญเสียนั่นเองครับ โดยเหตุผลที่หนังเลือกใช้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเพราะว่าวิญญาณร้ายตัวฉกาจของเรื่องนั้นมันสูบกินความโศกเศร้าเป็นอาหารและก็ถวิลหามนุษย์ที่พร้อมจะถวายวิญญาณให้กับมันด้วยความเต็มใจครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งให้มันชัดเจนมากขึ้นก็คือเมื่อความโศกเศร้านั้นกัดกร่อนมนุษย์คนหนึ่งจนถึงขีดสุดแล้วมนุษย์คนนั้นก็พร้อมจะพาชีวิตไปพบกับความตายด้วยความเต็มใจนั่นเองครับนั่นจึงทำให้เหล่าตัวละครทุกคนในเรื่องต้องรีบสลัดปมภายในใจของพวกเขาออกไปให้เร็วที่สุด สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวหนังนั้นชวนให้ผู้ชมมองย้อนกลับมายังตัวเราเอง ในช่วงเวลาที่เราระทมทุกข์มากที่สุดครับ แต่มันเป็นการชวนมองในฐานะคนนอก ด้วยการสร้างพัฒนาการให้กับตัวละครหลักอย่างเบนนั่นเองครับ เมื่อเบนนั้นได้พบเจอกับเด็กชายวัย 9 ขวบอย่างทราวิส ผู้ซึ่งยังสับสน และก็ไม่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดจากการสูญเสียพ่อไปได้ ความทุกข์ทรมานของทราวิสทำให้เขาเนี่ยมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันกับเบนในวันที่เขาสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักครับ เบนนั้นมองทราวิสด้วยความเข้าใจ ราวกับว่าเขาได้เห็นตัวเองในตัวของทราวิส เขาเห็นถึงผลลัพธ์ของความโศกเศร้าที่ทำร้ายมนุษย์คนหนึ่งจนแหลกสลาย และด้วยสถานะครอบครัวจำลองที่ตัวหนังสร้างขึ้นนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเบนและก็ทราวิสจึงเป็นส่วนสำคัญในการก้าวข้ามผ่านความสูญเสีย และทำให้พวกเขาสามารถปล่อยวางอดีตอันโหดร้าย เพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สำเร็จครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ ว่ากันตามตรงแล้วนะครับ บทหนังเนี่ยมาในท่าของสูตรสำเร็จมากๆครับ แน่นอนครับว่ามันสามารถสร้างสถานการณ์เพื่อความบันเทิงได้ดีนะครับ และก็มีกลุ่มตัวละครที่มีมิติอยู่พอสมควร แต่ถึงกระนั้นการกระจายน้ำหนักไปยังแต่ละตัวละครนั้นยังดูมีปัญหาครับ ที่สำคัญก็คือ ด้วยข้อจำกัดของการเขียนบทจากเครื่องเล่นนั้น มันทำให้หนังเนี่ยขาดความสดใหม่ และก็เป็นเนื้อหาที่ผู้ชมนั้นเคยเห็นมาบ่อยจนเกินไปครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ตัวหนังมีงาน production ที่ดีตามมาตรฐาน ด้วยความที่ตัวหนังเนี่ย based on อยู่บนความเป็นแฟนตาซีนะครับทำให้งานดีไซน์ต่างๆของเรื่อง ได้รับอิสระทางการออกแบบได้อย่างเต็มที่ และก็ไม่จำเป็นต้องดูสมจริงมากมายขนาดนั้นนะครับ โดยรวมแล้วงาน CG และงาน production design ต่างๆของภาพยนตร์เนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทีเดียวครับ แต่ผมติดปัญหาหน่อยก็ตรงการตัดต่อ ที่มีการเปลี่ยนโทนของเรื่องไปมาบ่อยเกินไปครับ จนมันไม่สามารถประคับประคองความรู้สึกของผู้ชมได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ในบรรดาทัพนักแสดงที่ปรากฏตัวขึ้นมากหน้าหลายตาในภาพยนตร์ลาคีสแตนฟิลด์เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดครับ เนื่องจากเขามีพื้นที่ให้แสดงถึงความเจ็บปวดรวดร้าวของตัวละคร ซึ่งเขาก็สามารถทำให้ผู้ชมนั้นสัมผัสถึงความโศกเศร้าและก็ระทมทุกข์ของตัวละครได้จริงๆครับ ขณะที่นักแสดงสมทบทุกคนนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดีตามบทบาทที่ได้รับ แต่คนที่สามารถขโมยซีนได้ตั้งแต่ฉากแรกของภาพยนตร์ก็คือเชส ดิลลอน ซึ่งสามารถมอบการแสดงที่ทั้งยียวนกวนประสาท และก็น่าเอ็นดูได้ในเวลาเดียวกันครับ ขยับมาต่อกันที่ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับแม้ว่าหน้าหนังจะเป็นภาพยนตร์แฟนตาซีที่ผสมด้วยเสียงหัวเราะนะครับแต่ประเด็นที่หนังแฝงเอาไว้นั้นกลับว่าด้วยเรื่องของการสูญเสียและการก้าวข้ามความโศกเศร้าในชีวิตครับแม้จะทำให้เส้นเรื่องและก็ตัวละครนั้นดูแข็งแรงมากขึ้นแต่เมื่อหนังนั้นเลือกจะเน้นความบันเทิงเป็นหลักซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่มันก็ทำให้การขับเน้นประเด็นนั้นอ่อนแรงลงตามไปด้วยครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับตัวหนังสามารถตอบโจทย์ด้านความบันเทิงได้ดีนะครับดูโดยภาพรวมแล้วก็สามารถเพลิดเพลินและก็ไหลตามไปกับเรื่องราวได้อยู่เรื่อยๆครับแต่ด้วยความที่มันไม่ได้สดใหม่หรือมีอะไรแตกต่างจากงานแนวเดียวกันสักเท่าไหร่เนี่ยจึงทำให้ Haunted Mansion เป็นความบันเทิงที่ดูฉาบฉวยดูจบแล้วก็จบกันไม่ได้ติดตรึงอยู่ในใจหรือว่าน่าจดจำเท่าที่ควรครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮาได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.6 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยน ผีชวนฮานะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับและหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับหากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ